สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Keerakira อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคีราจะพาไปเที่ยว ตรงนี้นะคะเรียกว่า Hui Minjia นะคะ ซึ่งก็คือถนนมุสลิมสตรีทนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีของกินให้มากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีของกินอะไรบ้าง วันนี้นะคะ พิเศษนิดนึงเรามี guest พิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวไปพบกับ guest ของเราเลยค่ะ ยูไม่เคยมาตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยมาครับ
พี่ว่าของกินมันเยอะนะ แต่ว่าก็แอบแพง
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่อาหารเมือง
และแล้วนะคะ เราก็มาพบกับ guest พิเศษของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อศิลาครับ
น้องเป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าน้องเป็นคนจีนจากที่ไหน
ครับ บ้านเกิดอยู่ที่มณฑลยูนนานครับเป็นคนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้พาคนจีนนะคะ แต่ว่าปลอว่าเป็นคนจีนที่ไม่ได้เป็นคนซีอานนะคะ
ครับ
ก็เลยพามาเดินเที่ยวถนนมุสลิมสตรีทด้วยกันค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าอ่านว่าจิ้งเกาแต่ว่าคน คนนี้อ่านว่าจึ้งเกาครับ
คนหมายถึงว่าคนซีอานอ๋อแบบภาษาท้องถิ่นซีอานเหรอคะ
ใช่คนซีอันครับนิยมอ่านว่าใช่ใช่ ทำด้วยข้าวเหนียวครับ
นี่ให้ดู เป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีพุทรานะคะ เหมือนจะเป็นแบบพุทราบด
ใช่ใช่
มันก็จะหวานๆอ่ะ
ใช่หวานหวานเหนียวเหนียวอร่อย
แต่อร่อยนะ หนึบๆ อารมณ์เหมือนไอเนี่ย เวลาที่เราไปโต๊ะจีนอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นข้าวเหนียวแล้วมีพุทราแต่พุทราเป็นลูกอ่ะแล้วเป็นน้ำๆไม่รู้อันนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันจะเป็นหนึ่งในเมนูในอาหารโต๊ะจีนเมืองไทยอะค่ะ คล้ายๆกันเลยอ่ะ แต่อันนั้นเขามีน้ำเชื่อมอะเนาะ อันนี้ก็คือ ไม่มีอะนะคะ เป็นแค่ข้าวเหนียว พุทราบดค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นถั่วๆอร่อย
ใช่ค่ะ อร่อยอร่อย
กินให้ดู
อืม
อร่อยค่ะ
เนี่ย
นะคะเดินมาด้านหลังอีกด้านหนึ่งของ Hui Minjie นะคะ ปลายทางก็จะ มีเหมือนเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็มีเมื่อกี้มีเหมือนสำล้อจีนนะคะ จอดให้บริการค่ะ ก็จะเป็นทางไปร้านขนมอีกร้านหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ ที่ต่อไปที่เราจะพาน้องไปกินนะคะ ก็คือร้านนี้เลยนะคะฉานซี13นะคะ ก็จะมีพวกแครกเกอร์แล้วก็มีไอศครีมนะคะ ข้างในเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ มีเป็นขนมเป็นบิสกิตเยอะแยะเลย
เปิดยังไงครับอันนี้คือขนมซีอันครับ
เรียกว่าอะไร
ข้างใน ข้างในมี อืม มีไข่ครับรสชาติไข่
อืม
หวานด้วย พี่อยากชิมไหนครับ
พี่อยากชิมไอ้ที่เนี้ยอันเนี้ย
อันนี้
อ๋ออันนี้มาชิมอ่ะ แป๊บหนึ่งฝากแอบถืออันนี้ให้หน่อยได้ไหมถือให้หน่อย
ครับได้ครับ
อันนี้มันเหมือนเป็น เรียกไม่ถูกอะอารมณ์เหมือนทีรามิสุข้างในไม่ใช่เป็นแบบจีน ชิมนะคะ อืม
รสชาติแบบไหนครับ หวานไหมเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวหวาน เหมือนมีมะพร้าวด้วยอ่ะไม่ออกเค็มๆบอกไม่ถูกแต่ก็อร่อยดีนะคะ
อ๋อ
อืม
เป็นขนมมะพร้าว
เหมือนใช่มันเป็นมะพร้าวอ่ะ
อ๋อครับครับ
ขาวๆน่าจะเป็นมะพร้าว อืม แล้วก็ร้านนี้นะคะเขาบอกกันนะคะจากกวนจ้งเตียนผิงนะคะว่า เป็นร้านขนมที่ขายดีที่สุดในซีอาร์เลยนะคะที่คนจะต้องแวะมาซื้อนะคะก็เป็นไอติมนะคะไม่ได้เป็นอาหารอย่างอื่นค่ะ
กุ้ยฮวาอะไรจออะไรอันนี้
<laughs> พี่อ่านภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่อยู่จะกินอันนี้ใช่ไหม
ภาษาจีนก็อ่านไม่ออกเลย
เนี่ยเหรออันเนี้ยว่ากุ้ยฮวาเหรอเอา
ใช่ใช่
ทำไมอ่านไม่ออก
เป็นคำที่ไม่ใช้บ่อยครับ
น้องนะคะ ฮัลโหลน้องอ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ
อะไรวะครับ <laughs>
เพราะว่าเป็นจีนตัวเต็มเหรอ
เป็นคำไม่ใช้บ่อยไง
อ๋อเป็นคำที่ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะเซอร์ไพรส์นะคะ Welcome to China นะคะน้องอ่านไม่ออกด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ตายแล้วสงสารตัวเองจังเลยโอเคอันนี้เตียนปะเอาเดี๋ยวพี่จ่ายอยู่กินอันไหนเฮ้ยอันนี้มันมีตัวอันนี้ด้วยอะค่ะ chili oil เนี่ยดูสิ มันมีรสแปลกๆเยอะเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองดูจากทางซ้ายมือนะคะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวกล้องแผนให้ดูทุกๆเมนูเลยแบบ อันนี้คือต้าหลี่เหรอต้าหลี่ซีกวาเหรอ
大力西瓜
ต้าลี่เป็นที่ต้าลี่เป็นสถานที่เหรอ
大力ลิ้นจี่ครับ
อ๋อลิ้นจี่แตงโม
ครับลิ้นจี่แตงโม
กินอะไรดีล่ะ
有两个、三个、四个可以拼。
ผสมกันได้นะครับ
ได้ต้องผสมอยู่แล้วแหละ
ครับ
โอเค可以选三个是吧？那就这个，这个是麻是吗？
那个是豆腐腐饼干，有原味儿和巧克力两个口味。
啊，那对面呢是什么？啊，这边看一下，也是麻吗？
啊，一样的，就是一个是原味儿的，一个是巧克力味儿的，
哦，那就这个，
花生的啊。
อืม เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ได้3อย่าง เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือก4รสนะคะ เดี๋ยวออกมาดูหน้าตามันก็จะแบบดูสิ ซีอานสุดๆ เห็นไหมเนี่ย เป็นอะไรนะ นี่เหมือนเป็นใต้เย็น这是大雁塔是吧
โห
อ้าวจงเหรอ 对不起
หอระฆังครับ
เป็นหอระฆังนะคะ ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เหมือนเป็นตัวเหมือนตัวม้าที่เป็นตาลัญจกรของฮ่องเต้หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบิสกิต แปลแบบมั่วเลยนะคะ <laughs> โอเค ไปกินกันค่ะ โอ้แม่ <laughs> มีโอเคมีชั้น3ด้วย ตรงนี้แล้วกันเนาะ นั่งกินกันตรงนี้นะคะ
ครับ
ตุ้ง
อืม
นะคะ
สัตว์แบบนี้เรียกว่าชีลินครับ
culture ชิลินก็คือบัน
ชื่อ เป็นสัตว์มงคลครับชื่อจริงของผมก็เอามาจาก
อ๋อเหรอ
นี้ครับครับ
ชื่อจริงของศิลาชื่ออะไร
จางชินฉีครับคือสัตว์อันนี้ครับ
มันคือไอตัวที่ในเวลาหนังจีนโบราณใช่ไหมของฮ่องเต้ใช่ป่ะที่แบบ
ใช่ ใช่แต่ไม่ใช่สัตว์จริงนะ
เคลื่อนย้ายทัพใช่ไหมพิง อ่ะเข้าใจเข้าใจคือเหมือนกับเวลาที่ไอ้นี่ใช่ไหมเวลาที่เหมือนแม่ทัพมีตราเนี่ยแล้วก็ให้เคลื่อนทหารเนาะใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคอันนี้ช้อน
ขอบคุณครับ
เป็นรักโลกนะคะแล้วก็สะอาดด้วยง่ายแก่การดูแลคือเราออกไปข้างนอกถือไปกินก็ได้แต่วันนี้เรานั่งกินในร้านนะคะเพราะว่ามันร้อน ชิมรสอะไรก่อนดีอ่ะ เมื่อกี้ศิลาสั่งรสอะไรมาคะ
ลืมครับ
<laughs> เดี๋ยวนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่อ่านไม่ออกสอบกุ้ยหัวใช่ไหมเป็นออสแมนทัสสักอย่างออสแมนทัส
กุ้ยกุ้ยฮวาอะไรเจ้า ครับ
เดี๋ยวลองชิมเลยแล้วกันอันนี้แต่อันนี้พี่ตักมาน่าจะเป็นโรสชีส
เป็นไอศกรีมแบบไหนครับ
ไม่ อันนี้น่าจะเป็นกุ้ยฮวาชิมสิ
ครับ
อุ๊ย
อืมใช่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 
แตกเลย เนี่ยเขาขับทำได้สวยนะคะ คือมันร้อนก็เลย
งั้นส่วน
ชวนน้องมากินไอติม
รสชาติเป็นยังไงครับ
หวาน แล้วก็หวานแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนมี
แค่หวาน
texture ของดอกไม้อะ
อืมใช่ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่ว่าแบบเหมือนอมแล้วมันยังสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
ครับ นี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวนะ ไอ้ขาวนี่น่าจะเป็นอันนี้แน่เลยอะที่เป็นพริกเสฉวนเนาะเหมือนเราสั่งมาอันหนึงใช่ไหมคะ ใช่ปะเราสั่งที่มันเป็นพริกเสฉวนมาอันหนึ่งปะ
อ๋อไม่รู้ครับ
จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
เออไหนดูสิ
ขี้ลืมขี้ลืม
มีไหมมีไหมมีอันที่เป็นเหมือนเป็นพริกเสฉวนปะที่เป็นพริกในพริกหม่าล่าปะ
มาลาไม่มีมาอ๋อมีครับ
พริกไอเม็ดเม็ดอ่ะโอเคเขาเรียกว่าอะไรอะ
มีครับ 花椒花椒ครับ 传承花椒ครับ
ฮวาเจียวเนี่ยค่ะ คือเวลาที่เรากินไอหม่าล่าเมืองไทยอ่ะหม่าล่าเมืองไทยมันก็คือ จริงๆเราคนไทยจะเรียกเป็นหม่าล่าใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันแค่เป็นคำที่แทนรสชาติของอาหาร แต่ไม่ใช่ประเภทอาหารนะคะ คือหม่าที่แปลว่าชาแล้วก็ล่าที่แปลว่าเผ็ด อันเนี้ยหม่าของอาหารจีนมันก็มาจากอันเนี้ยค่ะ คือดอกฮวาเจียว
ใช่ดอก 花椒ครับ
อืม ค่ะ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นไอติมรสเนี้ยก็คือ ในว่าจะมีความชานิดๆก็ไม่ได้ชานะแต่หอม ให้ความหอมเหมือน ก็คือหอมของไอ้ดอกฮวาเจียวนั่นเลยค่ะ อ่ะชิมรสอื่น
อันนี้ครับ ชิม อ๋อ
อันนี้คืออะไรอะ
ลิ้นจี่ครับ
rose cheese
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลิ้นจี่เหรอลิ้นจี่
ตาลี
watermelon
ไม่ พี่ว่าอันนี้คือ rose cheese ลิ้นจี่อันนี้เปล่า ตาลีซีกว่าใช่อันนี้เปล่า
อ่ะน่าจะไม่ใช่นะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
<laughs>
โอเคขอโทษค่ะ อันนี้แม้ลิ้นไม่ได้ค่ะดมน้ำหอมพอได้ อันนี้เป็นลิ้นจี่
ใช่ลิ้นจี่กับแตงโม
ลิ้นจี่ตาลีสีกว่าก็คือลิ้นจี่แตงโมแหม
ใช่
โดนหลอกโดนหลอกโดนสีหลอก ลิ้นจี่นำเลยเนาะไม่ค่อยรู้สึกถึงแตงโมปะ
อืมใช่ไม่ค่อยมีรสชาติแตงโม
แต่มันก็มีเนื้อลิ้นจี่เนาะมีเนื้อลิ้นจี่นิดนึง
ใช่ใช่
ลิ้นจี่เมืองจีนแพงอะค่ะเหมือนที่เคยทำคลิปเที่ยวตลาดวันก่อนนะคะแล้วก็เขาจะซื้อคนจีนซื้อคือถ้าไปซื้อเมืองไทยอะ เดี๋ยวพอศิลาไปเมืองไทยศิลาไปซื้อลิ้นจี่กินอะศิลาก็จะเห็นว่าเขาซื้อกันเป็นพวงๆเลย
อ๋อ
แต่ที่เมืองจีนอะจะซื้อเป็นลูกๆเพราะว่าลิ้นจี่แพง
ใช่ผมซื้อมาเก้าลูก20กว่าหยวนนะ
20กว่าหยวนก็100กว่าบาทเลยอะ เออแต่เมืองไทย
ใช่ ร้อยร้อยบาท
โลละ780 1 กิโลนะซึ่งหมายถึง2จินอะของยูแค่20กว่าลูกเองใช่ไหมอืมเมืองไทยถูก
อืมครับ
ใช่ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็น rose cheese
ไม่ใช่ครับ
ไม่เขาตักผิด
เป็น
mango <laughs> ขอโทษนะคะ
杨枝甘露ครับ
รสที่เราอยากกินมากที่สุดพนักงานก็ดันตักผิดนะคะ ตักผิดอ่ะเออจริงๆแล้วในบรรดาสี่รสไม่ใช่
อ๋อ
ตอนแรกที่เราคาดหวังว่าเราจะกินมากที่สุดคือรสชีส
<laughs> ไม่มีรสชีสครับ
ไม่มี
อืม
mango
น่าเสียดาย
สั่งใหม่ได้นะ ปิ๊งป่อง <laughs> หยิบน้ำมาให้ดูนะคะ เพราะว่าโกรธนี่นะคะเพื่อนๆ เราก็มาในร้านไอติมอะเนาะเนี่ย อากาศข้างนอกก็ร้อนมากเลยอะแล้วเมื่อกี้น้องฟ้าใส ไปหยิบน้ำมาเสิร์ฟนะคะ แล้วคีร่าก็เลยบอกว่า ถ้าร้อนจะโกรธ น้องก็มองหน้า แล้วก็อมยิ้มแล้วก็บอกว่า ร้อน <laughs> เฮ้ยอธิบายหน่อยสิพี่งงมากเลยอะทำไมอากาศก็ร้อนอะแล้วทำไมร้านไอติมอะนี่ร้านไอติมนะเธอทำไมยังเสิร์ฟน้ำร้อน
เพราะว่าอากาศยิ่งร้อนก็ยิ่งควรกินน้ำร้อน
เพื่อ
เพื่อสุขภาพแข็งแรงดีครับ
ไม่ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ <laughs> ไม่ใช่เคล็ดลับความรู้ ความรู้ก่อนไปเมืองไทยเดี๋ยวไปเมืองไทยแล้วเจอแต่น้ำเย็นแน่นอนนะคะ คือเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเดินเล่นกันอ่ะเข้าไปร้านมินิมาร์ทแล้วก็ซื้อน้ำมาแจกน้องๆเราก็ยังหยิบน้ำมาแล้วรู้สึกว่าไม่เย็นอ่ะแต่แบบพอมาให้น้องแล้วบอกว่าเออเย็นพี่ก็บอกว่าเมืองไทยนี่แบบหยิบออกมาจากตู้เย็นนี่ได้เท่านี้นี่ก่อนนะมันต้องเย็นเจี๊ยบแล้วอย่างนี้คืออะไรคะอุตส่าห์กินไอติมอ่ะคือเพื่อให้อะไรอ่ะดับร้อน
ครับ
พอกินไอติมหวานล้างปากเจอน้ำร้อนเข้าไป เอามาลวกปาก
จะชิมไหมครับ
ชิม
ร้อนอร่อยไหม
ไม่อร่อย <laughs> ร้อนไม่อร่อย โอเควันนี้มันอุ่นแล้วเพราะว่าน้องรู้ใจน้อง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 ที่น้องฟ้าใสที่ไปกดน้ำมาให้พอกดแล้วรู้น้องก็เลยแบบว่าทิ้งระยะเวลาให้นึง
<laughs> ครับ
พี่จะได้ไม่ตกใจมาก ค่ะ โกรธอ่ะร้านไอติมอ่ะแต่เสิร์ฟน้ำชาร้อนค่ะ
อ๋อ
พุทราใหญ่มาก
อันนี้คือ พิเศษอาหารพิเศษของ
ซินเจียง
ภาค
ใช่ไหม
ไม่ใช่ภาคเหนือของมณฑลสันซีครับ
เอ้าเหรออ
ใช่มาจาก
ืม
เมืองเหยียนอันครับ
อืมเขาปลูกพุทราเยอะเหรอคะ
ครับ ปกโคสาครับ
ใช่ไหมอ่ะเขาเรียกว่าพุทราเปล่าอ่ะ
คือ狗头枣ครับ
เราจะชิมดีไหมน่ากลัวโดนเรียกซื้อจังเลย <laughs> เดินไปเนียนๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
สองข้างทางแต่ว่าซอยนี้จะเป็นซอยที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนเป็น local นิดนึงเนาะตรงนู้นจะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะกว่า
อืมใช่แล้วก็นี่หนึ่ง ครับใช่ใช่
คือที่เคยมาเดินอะนะคะตรงเนี้ยของกินมันก็รู้สึกว่าถูกกว่าด้วยอะ
ใช
ซอยหลักเมื่อตะกี้คือแบบ
่
ตีหัวนะหลอกมาตีหัวนะเพราะว่าของแพง
ครับครับ
<laughs> อืม รถก็จะดังตลอดเวลาเลยบีบแต่ กินหนิงหมองแก้ว
ก็กลับมาเดินที่ถนนสายหลักนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่านะคะ แล้วก็ร้านรวงก็จะ มากกว่า มันก็เดินสนุกกว่านะคะ แต่ของก็จะคล้ายๆกันนะคะ เห็นว่าคนจีนนะคะ เขาก็จะใส่ชุดผู้หญิงถังนะคะ มาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ตามข้างทางจริงๆก็มีร้านขายชุดแล้วก็ร้านให้เช่าด้วย เป็นเหมือนเป็นมันฝรั่งผัดนะคะ ตรงขานี่เป็น ขาแพะนะคะ แล้วก็มีพวก เนื้อแพะเนื้อย่างอย่างเงี้ยนะคะ ปลาหมึกผัด นี่เดี๋ยวมาดู skill การ ย่างเนื้อนะคะ ของร้านนี้นะคะ คนขายอารมณ์ดีด้วยทำไปร้องเพลงไปนะคะ มันก็จะหอมๆค่ะ เครื่องเทศเขาหมักเยอะนะคะ เขาจะเน้นเรื่องหมักเครื่องเทศนะคะ วันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ทานเยอะนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน <laughs> จะเน้นไปทางแบบว่าไอติมขนมซะมากกว่านะคะ ไว้คลิปต่อๆไปนะคะ จะพาไปทานอาหารที่เป็นอาหาร local ของซีอานนะคะ จริงๆแล้วมีหลายอย่างนะคะ ก็ต้องค่อยๆทยอยทำคลิปไปนะคะ พามาดู นะคะเป็นประติมากรรมที่จะเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะของซีอานนะคะ มีทั้งเป็นที่เป็นใต้เยียนถานะคะ ก็คือเจดีย์หานป่าใหญ่ มีเป็นหอระฆังนะคะ มีเป็นทหาร ที่มีสุสานจินซีนะคะ แล้วก็ หยางกุ้ยเฟยค่ะ
อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ 这是杨贵妃吗？
杨贵妃，要还有黄桃和奶油和玫瑰，就这个颜色。你好，钟楼雪糕。你好，钟楼雪糕。兵马俑，那个杨贵妃。
พระกับกลางวันกลางวันนะ พระที่ เขาพูดถึงแบบว่าต้าถังใช่ไหมที่เขาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดตอนสมัยถังเฉิงตงแต่ก็
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อันเนี้ย
มาล่มสลาย
เป็นหยางกุ้ยเฟยค่ะ
เริ่มค่อยๆล่มสลายตอน
สวยมากเลยอ่ะ น่ากิน ก็ หยางกุ้ยเฟยนะคะ มันก็คือไอติมอ่ะ แต่ว่าไปก็อร่อยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ไปทางด้านหอระฆังค่ะ ก็จะมีร้านค้าอยู่สองข้างทางเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริษัทนำเที่ยวนะคะ ก็จะพาเที่ยวในซีอานเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ อันนี้ไป สุสานจิงซีก็ได้นะคะ แต่จริงๆเราไปเองก็ได้ก็ถูกกว่าค่ะ สามารถไปเองได้เลยนะคะ มีรถไฟไปถึงค่ะ ว่ามีน้องคนไทยนะคะ ที่น้องเคยเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็เรียนจบไปแล้วนะคะ ก็แวะกลับมาเที่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยจากคลิปพาคนจีน <laughs> ซึ่งเป็นเด็กจีนต่างเมืองนะคะ ไม่ใช่เมืองซีอานมาเที่ยวในตรงถนนมุสลิมสตรีทแล้วตอนนี้ก็เลย เป็นคลิปรีวิวพาซื้อของฝากนะคะ พาคนไทยซื้อของฝากด้วยพอดี น้องสนใจอยากจะซื้อชานะคะ ก็ร้านนี้ด้านข้างก็จะมีพวกถ้วยประดับนะคะ แล้วก็นี่นะคะเจินหวน มีเจินหวนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ ข้างในก็จะมีชาหลายแบบค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นอะแล้วกลัวเขาจะแบบกลัวไม่กินอะไรอย่างเงี้ย
จะซื้อเป็นกระปุกก็ได้ค่ะเขาก็จะมีเป็น
ไม่เราก็แนะนำเขาสิบอกว่าอันเนี้ยมันชาบำรุงหัวใจแล้วก็然后你会送到是吧？
ที่ระลึกนะคะของที่ระลึกของซีอาน แล้วก็ร้านแบบนี้นะคะ เราสามารถลองชิมชาได้เลยนะคะ
啊，
ว่าแบบว่าคือบางทีเราก็ไม่แน่ใจนะ
你教他怎么做
เพราะว่าบ้านเราเราก็ไม่ค่อยได้ชินกับการกินชาสักเท่าไหร่
啊？แล้วก็
ชาบางอย่างมันก็จะเข้มข้นเกินไปอะนะคะ ก็ชิวๆค่ะ เขาก็ชงให้ลองชิมกันได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้แบบไหน มีชาอันหนึ่งนะคะ ที่น้องซื้อเป็นชาหมักนะคะ ชาหมักจะเก็บได้นานกว่าชาใบๆนะคะ แต่พอเขาให้มาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ย เขาก็เลยแถมมีดมาด้วยนะคะ อันนี้ตัดขนาดเท่านี้ก็สำหรับชงใส่กาใหญ่นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นขนาดแก้วเฉพาะคนนะคะ ก็คือเท่าหยิบมือนะคะ น้ำร้อนหมดครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำร้อนใหม่โดยที่ไม่ต้องเติมชาเพิ่มนะคะ อยู่ได้ทั้งวัน จบคลิปนี้นะคะ ด้วยบรรยากาศจงโหลหอระฆังของซีอานนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ